สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP LIVE ค่ะสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ฝนจะพาทุกท่านย้อนรอยโศกนาฏกรรมเตเนริเฟ่นะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 583 ชีวิตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราย้อนกลับไปณวันที่ 27 มีนาคมปี 1977 ค่ะณวันนั้นนะคะก็เป็นเหมือนวันทั่วๆไปค่ะแต่ว่ามันได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นโดยเรื่องนะคะเริ่มต้นจากกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่เกาะคานารีซึ่งตั้งอยู่ในประเทศสเปนพวกเขาได้วางระเบิดร้านขายของณสนามบินลาสปามาสส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บกว่า 8 รายด้วยกันหลังเกิดเหตุค่ะทางกลุ่มผู้ก่อการร้ายก็ได้ขู่ว่าจะวางระเบิดลูกที่ 2 อีกทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสั่งปิดสนามบินเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยทั้งหมดในทันทีผลกระทบของมันค่ะทำให้เครื่องบินหลายลำต้องเปลี่ยนเส้นจุดลงจอดเป็นระยะทางกว่า 120 กิโลเมตรจากลาสปามาสไปลงที่สนามบินโลสโลดิโอสซึ่งตั้งอยู่ที่เกาะเตเนริเฟ่แทนซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็ทำให้เครื่องบิน Boeing 747-100 ของสายการบินแพนแอมแห่งสหรัฐอเมริกาไฟล์ 1736 ซึ่งเดินทางมาจากสนามบินลอสแอนเจลิสและแวะพักที่นิวยอร์กต้องมาลงจอดที่เตเนริเฟ่แทนเครื่องบินลำนี้ค่ะมีกัปตันวิกเตอร์กราฟนักบินผู้ช่วยก็คือโรเบิร์ตเบรกนะคะวิศวกรประจำเครื่องบินคือจอร์จวานรวมไปถึงมีลูกเรือและก็ผู้โดยสารรวมๆแล้วอีก 396 ท่านด้วยกันนอกจากเครื่องบิน Boeing 747-100 แล้วนะคะก็มีเครื่องบิน Boeing 747-200 ไฟ 4805 ซึ่งมาจากเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะมุ่งหน้าสนามบินลาสปามาสของสายการบิน Royal Dutch Airlines หรือเรียกย่อๆว่า KLM ของประเทศเนเธอร์แลนด์พวกเขาก็มีปลายทางเป็นลาสปามาสก็เลยต้องหักเหเส้นทางการบินมาลงที่เตเรนิเฟ่แทนโดย KLM นั้นได้ลงจอดที่สนามบินเตเนริเฟ่ในเวลา 13:38 น.และอยู่ระหว่างการเติมน้ำมันพวกเขามีผู้โดยสารรวมลูกเรือทั้งหมด 249 คนกัปตันเครื่องบินลำนี้ค่ะมีชื่อว่ายาคอบเวลเฮเซนวานซานเทนนักบินผู้ช่วยคือคราวเมียส่วนวิศวกรประจำเครื่องคือวิลเลียมซูเดอร์ส่วนเครื่องแพนแอมนะคะได้ลงจอดในเวลา 14:10 15 นาที ตอนนั้นสนามบินก็มีหมอกปกคลุมหนา จนทัศนวิสัยย่ำแย่แทบจะไม่เห็นอะไรเลย แถมยังมีเครื่องจากหลากหลายสายการบินเรียงรายกันเข้ามาจอด ชนิดที่ว่าหอควบคุมการจราจรทางอากาศทำงานกันอย่างอลหม่าน เพราะปกติเจ้าหน้าที่สนามบินแห่งนี้จะเจอเครื่องบินไม่มากเท่าไหร่นัก แต่เพราะการก่อการร้ายที่เกาะคานารีค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องวุ่นอยู่กับการจัดระเบียบการจราจรบนฟากฟ้าแบบมือเป็นระวิงเลยทีเดียว เมื่อเครื่องบิน KLM เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าสนามบินลาสปามาสกลับมาเปิดใช้งานได้ตามปกติแล้วนั่นทำให้เครื่องบินที่เปลี่ยนเส้นทางมาจอดที่เกาะเตเนริเฟ่ก็จะกลับไปจอดอย่างที่หมายเดิมทั้ง Pan Am และ KLM ซึ่งก็เตรียมตัวขึ้นบินกัน โดยทางเครื่องบิน Pan Am กับ KLM นั้นได้เคลื่อนไปตามรันเวย์ เจ้าหน้าที่หอควบคุมได้ให้สายการบินจากเนเธอร์แลนด์ขึ้นบินก่อน พอทาง KLM ได้รับแจ้งแบบนั้นกัปตันยาขอบซึ่งมีประสบการณ์สูงก็ขยับคันเร่งด้วยความใจร้อนทำให้เครื่องเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเร็ว ทางเมียสก็ได้แจ้งว่าหอควบคุมยังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าไปได้ ประโยคนี้ทำให้กัปตันมากประสบการณ์หันมาพูดเชิงตวาดใส่นักบินผู้ช่วยว่าฉันรู้นะว่ายังไม่ไป แถมกัปตันนะคะก็บอกให้ผู้ช่วยนั้นถามกลับไปที่หอควบคุมนะคะว่าไปได้หรือยัง ผู้ช่วยนักบินนะคะเมียเองก็รีบปฏิบัติตามคำสั่ง และเขาจะไม่ได้พูดตั้งข้อสงสัยกับยาขอบอีกต่อไป โดยนักบินผู้ช่วยได้แจ้งไปยังหอควบคุมว่าพวกเขาพร้อมบินแล้ว และกำลังรอการอนุญาตอยู่บทสนทนานะคะที่ถูกบันทึกไว้ระหว่างผู้ช่วยนักบินกับเจ้าหน้าที่หอนะคะได้ระบุเส้นทางที่ KLM ต้องใช้หลังบินขึ้น โดยหนึ่งในนั้นค่ะคำที่พูดออกมาก็คือบินขึ้น แต่ไม่ได้ใช้คำที่ชัดเจนไปมากกว่านั้นว่าสามารถบินขึ้นได้แล้วจริงๆหรือไม่ ตัวผู้ช่วยนักบินนะคะเมียสก็ได้ถามกับที่หอควบคุมซ้ำอีกครั้ง แต่กัปตันยาขอบพูดออกมาว่าเราจะไปแล้ว10วินาทีต่อมาค่ะทางหอควบคุมได้มีคำสั่งแจ้งไปยังแพนแอมให้หักหลบออกจากรันเวย์ไปก่อน เพื่อจะได้ให้เครื่อง KLM นั้นบินขึ้น อย่างไรก็ดีค่ะ ตอนที่หอควบคุมแจ้งกลับไปนั้นกัปตันแพนแอมก็ได้เดินเครื่องบินนะคะจากจุดที่ระบุขับเลยไปยังอีกจุดหนึ่งที่อยู่ถัดออกไป ระหว่างนั้นทางศูนย์ได้ถามย้ำกับเครื่องแพนแอมว่าแจ้งมาด้วยนะว่ารันเวย์โล่งแล้ว เสียงตอบกลับไปก็คือพวกเราจะแจ้งไป เมื่อมันโล่งแล้ว วินาทีนั้นเองค่ะ วิลเลียมวิศวกรประจำเครื่อง KLM ได้ยินคำพูดนี้จากหอควบคุม จึงสบตามองไปยังกัปตันยาขอบและก็เมียสผู้ช่วยกัปตัน ตอนนี้เครื่องบินเนเธอร์แลนด์กำลังเร่งความเร็วเพื่อทะยานขึ้นจากรันเวย์สู่ฟากฟ้าแล้ว ตัววิลเลียมนะคะได้ถามย้ำกัปตันด้วยความหวาดหวั่นว่าเครื่องบินของแพนอเมริกายังไม่ตอบกลับมาว่าทางโล่งใช่ไหมครับ กัปตันยาขอบได้พูดประโยคสุดท้ายในชีวิตว่า เออ ใช่แล้ว หลังจากนั้นเพียง 9 วินาทีต่อมาค่ะ หายนะก็เกิดขึ้นกัปตันวิกเตอร์ของแพนแอมรู้ได้ทันทีว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เขาจึงพูดออกมาว่า รีบออกไปจากตรงนี้ทุกอย่างช้าไปเสียแล้ว พลันที่เครื่องบิน KLM นะคะจะทะยานจากรันเวย์กัปตันยาขอบพบว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงหน้า นั่นก็คือเครื่องบินแพนแอมที่ตั้งอยู่ตรงรันเวย์ไม่กี่นาทีต่อมาจึงเกิดเหตุการณ์ชนกันครั้งใหญ่หายนะเกิดขึ้นรุนแรงที่สุดในโลกอีกครั้งหนึ่ง ว่ากันว่าเมียสผู้ช่วยกัปตันยาขอบสามารถแจ้งเตือนอีกรอบ ย้ำอีกทีว่ารันเวย์ยังไม่โล่ง และพวกเขายังไม่ได้รับการอนุญาตให้ขึ้นบิน เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมยังไม่ได้บอกให้ KLM ไปได้ แต่เขานั้นกลับปิดปากเงียบและก็กลัวที่ตนเองนั้นจะโดนตะคอก จึงทำให้ตัวเขาไม่มีโอกาสมีชีวิตอีกต่อไปการชนกันของเครื่องบิน2ลำนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 583 ราย ถือเป็นตัวเลขของการสูญเสียที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก โดยเครื่องบิน KLM นั้น พอชนเสร็จก็เสียการทรงตัวก่อนร่วงกระแทกพื้น ระเบิดดังสนั่นไฟลุกท่วม ทำเอาทุกคนบนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมด แบ่งเป็นลูกเรือ 14 ราย ผู้โดยสาร 234 ราย ส่วนเครื่องบินแพนแอมนะคะ ลูกเรือก็ตายไป 9 จาก 16 คน ผู้โดยสาร 380 คน รอดชีวิตมาเพียง 54 คนเท่านั้นเองจากบันทึกของศูนย์ควบคุมนะคะ ก็พบว่าก่อนการชนทางกัปตันวิกเตอร์ของแพนแอมได้ตะโกนออกมาว่ามันมาแล้วชิบหายมันมาแล้ว โดยพวกเขาพยายามหักเครื่องไปทางซ้ายเพื่อออกจากรันเวย์ โดยทางผู้ช่วยของเครื่องบินแพนแอมก็ตะโกนออกมาว่ารีบเบี่ยงออกรีบออกไปให้เร็วที่สุด แต่อีกด้านหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเครื่องบิน KLM นะคะ กัปตันยาขอบก็ไม่เห็นเครื่องบินแพนแอมที่จอดขวางอยู่ จึงพยายามเดินเครื่องไป จนท้ายที่สุดค่ะ พอเห็นเครื่องบินแพนแอมจอดขวางอยู่ข้างหน้า พวกเขาพยายามเบรกเครื่องบินสุดตัว ซึ่งมันก็ทำได้เกือบจะสำเร็จ แต่ด้วยระยะที่มันกระชั้นชิดมากๆ รวมไปถึงความเร็วที่ส่งมาทำให้เครื่องยนต์ช่วงล่างของ KLM ชนเข้ากับเครื่องบินส่วนบนของแพนแอมจนนำมาสู่โศกนาฏกรรมดังกล่าวค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้คุณผู้ฟังคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของใคร หรือมันเป็นความประมาทของใครคะ มันก็ผิดพลาดร่วมกันทั้งหมดค่ะ ทางหอควบคุมเองก็ใช้คำที่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ให้กับนักบิน ส่วนตัวนักบินเองนะคะ อย่างกัปตันยาขอบของเครื่องบิน KLM ก็มีความใจร้อนมากเกินไป ตวาดลูกน้องจนลูกน้องนั้นกลัว ไม่กล้าที่จะสอบถาม ไม่กล้าที่จะชี้แจงชี้แนะใดๆ จนนำมาสู่หายนะในครั้งนี้ค่ะ นี่ก็คือการย้อนรอยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นณเตเนริเฟ่นะคะ ที่นำมาฝากแฟนๆรายการ 10 นาทีคดีดังในวันนี้สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการแล้ว กลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะ ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนรายการด้วยนะคะ วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ